สวัสดีฮะ เราก็อยู่กับเกม RoV นะฮะ โอเคฮะ เราจะไปเล่นโหมดใหม่กัน วันนี้ ผมได้เล่นไปตาสองตาแล้วแหละ หลายๆคนก็อาจจะเล่นบ้างแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นโหมดที่ดีนะ ผมว่ามันเป็นโหมดที่คลายเครียดได้ดีมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ผมว่าลงแรงแล้วมันแปลกๆป่ะครับ ผมว่าผมลงแรงนะ ผมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะ ลงแรงนะบางทีอะ carry 2ตัวเงี้ย เจอ carry 2อ่ะไม่มี mage โอ้โห แย่อะครับ เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วครับ โอเคฮะ เรานะฮะมีหน้าที่ ทำยังไงก็ได้ให้คู่ต่อสู้นะฮะไปชนกำแพงนะฮะ เพราะว่ามันมีกระแสไฟฟ้าอยู่ คนที่จะชนะก็คือเลือดจะเหลือเยอะที่สุดนะฮะ ก็พยายามหลบหลีก skill ของเขาอะครับ เนี่ยเห็นไหมเลือดเราจะลด แล้วเวลาที่เราเล่นนะฮะ มันจะมีนี่ครับ พวกเลือดอะไรเงี้ยมันเด้งออกมา แล้วก็ไปเก็บนะฮะ เพื่อที่จะฟื้น HP ของเรานะฮะ โอเค เราพยายามหลบให้ได้มากที่สุด เพราะว่า เพื่อนก็เล็งเราอย่างเดียวเลย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนแต่ไม่ถึงนะ แต่ถ้าเราพยายามอยู่กลางๆไว้อะเราจะปลอดภัย แต่พยายามอย่าไปอยู่ระหว่างกลางเขานะ เราจะโดนลุมได้ นี่ก็เป็นซิปเนี่ยมันกิ้งเราต้องหลบด้วย เพราะว่า มันทำให้เลือดเราอะ เสียไปเยอะเหมือนกันนะ ก็โดดไม่โดนอะ อุ้ย เราจะชนะไหมอะเกมนี้ แต่ตอนนี้เลือดเราเยอะสุดนะครับ เลือดเรายังเยอะสุดอยู่ โอ้โหติดเลย ครั้งเดียวอ่ะ ครั้งเดียวติดเลยอ่ะโอ้ลูกบอลยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เฮ้ยซิปใจเย็นดิ โตขึ้นโตขึ้น ดู ซิปโตเบลเลอร์เลย เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะมันเหลือนิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยตายมัน flicker ตาย แต่มันก็ยังสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะครับมันเห็นไหมมันเป็นตัวเล็กๆอ่ะ มันยังเห็นไหมมันยังขึ้นมาได้นะโอเคหมดเวลาแล้วเราก็ชนะโอ้โหชนะอีกแล้ว ผมว่ามันเป็นโหมดที่ดีนะฮะก็ใครที่ยังไม่เล่นก็ลองไปเล่นดูกันได้นะฮะผมว่าเป็นโหมดที่ดีนะฮะสวัสดีครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย